การที่สิบขบวนสดุดีองค์ภูมินทร์แผ่นดินสยามเทิดไท้พระนามพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองกันที่สิบสามกันนครกัน
Distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome to the parish of สดุดีองค์ภูมินทร์แผ่นดินสยาม เทิดไท้พระนาม พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว To honor His Majesty the King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว And second, the parade of welcoming มหาเวสสันตรา back to his kingdom related to นครกัน the thirteenth or the last episode of consecutive Buddhist sermons or the Great Birth Sermon.
อำนวยการจัดริ้วขบวนโดยนายธนายุทธใยแก้ว นายอำเภอด่านซ้าย และนายวิวัฒน์ประสมทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสองรักวิทยา จัดริ้วขบวนโดยอำเภอด่านซ้าย และโรงเรียนศรีสองรักวิทยา ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับรูปขบวนนะคะมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ป้ายผ้าแพรร่วมอนุรักษ์และสืบสานงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดริ้วขบวนโดยอำเภอด่านซ้ายและโรงเรียนศรีสองรักวิทยา สอง ป้ายคำขวัญประจำอำเภอด่านซ้าย เมืองด่านทหารถือเครื่องสูงประกอบริ้วขบวน หก ขบวนรถไทยและธงตราสัญลักษณ์รัชกาลที่สิบ แปด ป้ายขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองกันที่สิบสามกันนครกัน เก้า ขบวนเข้าสู่เมือง และ สิบเอ็ด ขบวนธงโบราณประกอบริ้วขบวนแห่ค่ะ ค่ะและขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะคะเป็นกรุณาธิคุณอันล้นพ้นต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยด้วยพระบารมีแผ่ไพศาลทั่วพื้นปฐพีแผ่นดินสยามบันดาลให้พระสงฆ์นิกรทั่วหน้ายังความสุขความร่มเย็นหาที่สุดมิได้ โรงเรียนศรีสองรักวิทยาขอใช้ขบวนอันทรงเกียรติยศยิ่งนี้ถวายเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา และนับเป็นโชคของพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอด่านซ้ายที่พระองค์ทรงเสด็จสู้รบสงครามปราบลัทธิคอมมิวนิสต์ณบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจึงเป็นที่มาของการจัดสร้างอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งเพื่อจารึกถึงความกล้าหาญของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่ หัวสืบไป
The first parade สดุดีองค์ภูมินทร์แผ่นดินสยาม เทิดไท้พระนามพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Organized in order to honor and pay our utmost respect to His Majesty the King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว At this year marks the celebrations on the auspices of His Majesty the King, that security to the country and the people of the Kingdom of Thailand. We are humbly grateful and deeply honor for His Majesty the King's benevolence and dedication to his people. We are expressing our sincere gratitude for the leadership and grace of His Majesty the King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว One of His Majesty the King's most remembered royal duties in the history of Thailand was the royal grace of defeating communist insurgency in nineteen seventy-four. His Majesty Infinite Divine Grace, long live the King.
พระทรงดังเทพบดินทร์ปิ่นประเทศ มาปกเกตป้องไทยไทยทั้งผอง ราชพร้อมพักหนักแน่นแผ่นดินทอง ในคุ้มครองร่มฉัตรรัชกาล พระภูมิจักรีศรีสวัสดิ์พรไตรรัตน์จรัสรัศมี เปี่ยมปิติเกษมสุขเปรมปรี พระบารมีมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดดลบันดาลให้ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ และขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
ครับสำหรับขบวนที่ทุกท่านรับชมอยู่นี้นะครับเป็นขบวนเทิดพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะครับซึ่ง เรียกได้ว่านะครับเราได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของ อำเภอด่านซ้ายเรานะครับเป็นพื้นที่ที่พระองค์ได้สร้างพระวีรกรรมนะครับโดยเฉพาะที่บ้านหมากแข้งตำบลตกสะท้อนครับ ครับเมื่อขบวนผ่านขอเชิญทุกท่านนะครับยืนขึ้นนะครับ แบบเช่น คณะทีมพิธีกรนะครับเพื่อเป็นการชื่นชมพระบารมีของพระองค์ นะครับก็ถือว่าเป็นขบวนที่ สวยสดงดงามนะครับสมพระเกียรติของพระองค์นะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนของนักศึกษาวิชาทหาร นะครับ ก็ถือว่า โรงเรียนศรีสำรักวิทยานะครับจะได้ทุกปีนะครับขบวนเทิดพระเกียรตินะครับพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอีกสักครู่นะครับจะตามด้วยขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองกันที่สิบสามนะครับกันนครกันนะครับซึ่งกันนี้ก็จะมีกันหาชาลีนะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนคนป่าผ่านบ้านนะครับต่างๆนะครับก็จะเป็นขบวน
กันที่สิบสามกันนครกันนะคะซึ่งเป็นการสุดท้ายของมหาเวสสันดรชาดกที่นำพยุหโยธารับเสด็จนิวัตสู่พระนครพระเวสสันดรได้ขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดาในการต่อมาพระเวสสันดรเถลิงราชสมบัติปกครองนครศรีพีโดยทศพิธราชธรรมบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขตลอดพระชนมายุกล่าวว่าการแห่ผีตาโขนนั้นเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระเวสสันดรและพระนางมัทรี
Residents of the great bird sermons. Therefore, it is believed that the origins of this Pita Khon festival, originally called Pi Tam Khon, was related to a story of the Vessantara Jataka, one past life of Buddha before he achieved Nirvana. When Vessantara and his family eventually made a long journey out from the jungle back into the kingdom, his followers rejoiced, and the celebration that took place was so raucous that even the bats were awakened. It is said that Pita Khon name derived from the word Pi Tam Khon, so called Pi Ta Khon, and eventually Pi Ta Khon.
ณแผ่นดินถิ่นนี้ที่กำเนิดคือถิ่นเกิดผีตาโขนคนกล่าวขานประเพณีที่สืบทอดเป็นตำนานได้สืบสานให้คงอยู่คู่เมืองไทยคราวพระเวสสันดรนางมัทรีพระกัณหาชาลีที่ไพศาลสี่พระองค์ออกขันนคเรศวิเศษชัยขบวนคนแห่แหนแน่นขนาดเครื่องสูงฉัตรธงริ้วปลิวสวัยมโหรีอีสานกังวานไกล แหนแห่ไปส่งกษัตริย์นิวัตวัง
ที่สองนะครับขบวนพระเวสสันดร เข้าเมืองกันที่สิบสามหรือกันนครกันนะครับก็เป็น โรงเรียนศรีสองรักวิทยานะครับที่ก็จัดขบวน ขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ดูน่าชมนะครับ ขบวนที่เก้าครับ
ขอถอยหลังมาอีกคนละห้าเก้านะครับถอยหลังถอยหลังมาครับคุณครูครับ ขบวนจะได้สวยงามครับ
ขบวน ก็จะเป็นขบวนกลองยาวนะคะ เป็นชุดการแสดงหนึ่งในขบวนแห่นะคะ ซึ่งอำนวยการแสดงริ้วขบวนโดยท่านนายอำเภอธนายุทธใยแก้วนะคะนายอำเภอด่านซ้าย ท่านผู้อำนวยการวิวัฒน์ประสมทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสองรักวิทยานะคะจัดริ้วขบวนโดยอาเชอร์ด่านซ้าย ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนกลองยาวจากโรงเรียนศรีสองรักวิทยาด้วยค่ะ
我们听见就是东北艺术和文。
ที่มาของผีตาโขนก็คือว่าชาวป่าชาวเขาที่ท่านไปบวชพราหมณ์ไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่านั้น ตามมาส่งพระเวสสันดร นะครับผีตามมาส่งคน เชื่อว่าเพี้ยนไปเพี้ยนมาก็เป็นผีตาโขนใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะมีที่มาจากคำว่าผีตา
สตรองนะครับที่ใส่ชุดผีตาโขน
อยู่ในธีมสโนไวท์นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับปีนี้เป็นทีมสโนไวท์เลยนะครับเป็นผีตาหวานหน้าหวานแล้วก็ยังเป็นเบาหวานด้วยนะครับทราบว่าอย่างนั้น ไม่เป็นไม่เป็น
เบาหวานนี่อาจจะเป็นข้างบนหรือเปล่า
ทีมนี้นำโดยคุณครูปอยนะเป็นคุณครูประถมจากโรงเรียนอนุบาลด่านซ้าย ซึ่งมีความ create สร้างสรรค์
鬼即鬼魂来到人类世界，索要仪式和功德，并通过气息和打闹获得食物，然后返回自己的栖息地。丹寨县居民举行鬼面节有以下一个信仰原因：第一，为了供奉丹寨县最高统治的神灵；第二，为了顺利迎接พระเวสสันดร如神的游行，这是佛教信仰的一部分。第三，为了顺利六月份的火箭节和其余的游游行。第四，为了娱乐和欢乐。最后的原因就是为了把过去犯下的不行哦不良行为和疾病通过鬼面节带走，然后结束时。
เป็นผู้นำทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่ สิบสองต่อสิบสี่ และผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่สืบเชื้อสายจากเจ้านายโบราณของเมืองด่านซ้ายนะครับเป็นที่เคารพนับถือของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงครับ
ครับ ทีมงาน การศึกษานะครับเทศบาลตำบลด่านซ้ายกับองค์การบริหารส่วนตำบลสะท้อนองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วน แล้วก็